ช่วงมือหนึ่งไร้เทียมทาน
เอ เท่าที่ดูมาเนี่ยก็ชวนสนุกนึกให้รู้สึกว่าที่นี่คือโชว์รูมขายงานศิลป์หรืออาจจะเป็นอาร์ตแกลเลอรี่ของศิลปินใหญ่ท่านใดก็เป็นได้นะครับ เรียกว่าดูทรงแล้วไม่น่าจะพ้นเรื่องอาร์ตอาร์ตนั่นแหละครับ ส่วนคนที่จะชี้แจงได้ดีที่สุดโน่นครับมาโน่นแล้วครับชายผู้มาพร้อม fixed gear ในลุคขับขี่ปลอดภัย แม่ ปลอดภัยไปหรือเปล่าครับคุณพี่
คุณน้อยเนี่ยจะเป็นนักสัก คนไทยนะครับ ก็ฝีมือระดับต้นๆนะครับ ที่สำคัญเนี่ยคือจะไปชนะนัก tattoo ญี่ปุ่นครับ ซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นแชมป์ tattoo มาหลายสมัยนะครับ ซึ่งผมเห็นว่าไปโค่นแชมป์ได้ระดับโลกเนี่ยถือว่าเนี่ยสุดยอดละ
แนะนำเคสเจ๋งๆเคสดีๆอย่างนี้ก็ไม่ต้องรอบุญพาวาสนาส่งครับ รับไปเลยอั่งเปามูลค่า สามพัน บาท ในที่สุดความสงสัยก็มลายหายไปในทันทีครับ เมื่อเห็นเครื่องหมายการันตีความเจ๋งของช่างสักท่านนี้โถโถโถ งั้นงานศิลป์ทุกชิ้นที่เราเห็นก็ต้องเป็นรางวัลของพี่เขานะสิครับ เห็นแล้วต้องบอกว่าชัดเจนครับชัดเจนกับรางวัลระดับนานาชาติที่สร้างชื่อให้คนไทยในเวทีโลกกับการรังสรรค์งานศิลป์บนเรือนร่างเพื่อจารึกงานศิลปะลงบนผิวหนังมนุษย์เขาคือถนัดกิจอาจเอี่ยมเจ้าของฉายาน้อยสยามมิสตรี พี่น้อยในวัยเลยหลักสี่มีทุกวันนี้ได้นั้นมาจากการประสิทธิ์ประสาทวิชาของคุณสิทธิ์สยามมิตรวันปรมาจารย์งานสักชื่อดังของไทยส่วนเหตุผลที่ส่งให้พี่น้อยขึ้นทำเนียบช่างสักระดับโลก ก็เพราะตลอด สิบสาม ปีที่ผ่านมาพี่แกตระเวนปล่อยผลงานที่ตกผลึกของตัวเองตามทัวร์นาเมนต์ต่างๆในระดับสากล และแน่นอนครับว่าทุกครั้งของการแข่งขัน พี่น้อยต้องมีเอี่ยวขึ้นไปรับรางวัลกับเขาซะทุกงานไป ถึงจะได้รางวัลมามากมายก่ายกองแต่มีอยู่การแข่งขันเดียวที่พี่น้อยปลื้มสุดๆครับ กับการโค่นโฮริโยชิทรีแชมป์ที่ขึ้นชื่อว่าไม่เคยรู้พ่ายในงาน London Tattoo Convention ปี สองพันเก้า ด้วยการคว้าอันดับหนึ่ง และอันดับสามมาครองได้สำเร็จ การกำราบต้นฉบับในครั้งนั้นเอง ทำให้พี่น้อย มีชื่อเสียงอย่างเต็มภาคภูมิในเวทีโลกครับจึงไม่น่าแปลกใจครับว่า ทำไมพี่น้อยถึงมีลายเซ็นที่เป็นเอกลักษณ์ในงานแนวญี่ปุ่น ลวดลายที่ป๊อปๆประจำตัวเห็นจะเป็นปลาคราฟ มังกร รวมไปถึงงานที่บ่งบอกความเป็นตะวันออกทั้งหมด แต่ถ้าถามถึงจำนวนงานสักทั้งหมดที่ผ่านมา พี่น้อยไม่ขอนับครับ แม่ก็เพราะมันนับไม่ถ้วนนะสิครับ เยอะจัด เอ๊ชักสงสัยแล้วล่ะครับว่า ช่างสักที่คิวแน่นเอียดอย่างพี่น้อยเนี่ย คิดค่าจ้างแพงไหมล่ะครับพี่
ผมทำงานที่นอร์เวย์ชั่วโมงละ เก้าพัน บาท แล้วก็ลูกค้าทุกคนผมทำงานแค่ สาม ชั่วโมง ถ้าไม่เสร็จก็คือมาต่อครั้งต่อไป
เออ ว่าแต่แพงที่สุดที่เคยสักเนี่ยเท่าไหร่กันล่ะครับพี่
สามถึงสี่แสน สามถึงสี่แสนบาทฮะเต็มแขนเป็นงานสีครับ
โอ้โห ได้ยินอย่างนี้แล้วผมและคนหนึ่งครับขอถอนตัว เก็บตังค์ก่อน นอกจากฝีมือจะดีแล้ว พี่น้อยยังพิถีพิถันเรื่องความสะอาดของอุปกรณ์อีกด้วย เช็คของได้จากห้อง sterilize ห้องนี้ เรียกว่าอุปกรณ์ทุกชิ้นต้องปลอดเชื้อโรค ถึงจะนำมาสักให้กับลูกค้าครับ ส่วนองค์ประกอบที่ใช้ในการสักก็บ่งบอกถึงความหรูหรามีสไตล์ แบบว่าเห็นแล้วเจริญหูเจริญตา ทันทีที่เบาะถูกหุ้ม ถุงมือถูกใส่ เป็นสัญญาณว่างานกำลังจะเข้าพี่น้อย เอ๊ะ ว่าแต่เป็นงานอะไรกันล่ะครับเนี่ย
อ่าเป็นงานที่ผมทำค้างไว้ที่ยังไม่เสร็จนะฮะแล้วก็ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสามก๊ก สิ่งที่ที่จะทำในวันนี้เป็นผมชอบที่ตรงที่ว่าสีสันของของรูปแบบแล้วก็เป็นงานลักษณะเหมือนจริง แล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ถนัดเลยบอกตรงๆว่าไม่ถนัดแล้วก็แต่ก็ในความเป็นช่างเนี่ยเราก็ต้องเรียนรู้ทำสิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาเพื่อพัฒนางานของเราให้ดียิ่งยิ่งขึ้น
แล้วจะไหวล่ะครับพี่
ก็หวังว่า <laughs> น่าน่าจะได้ดี <laughs> ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ
เอาเป็นว่าโจทย์ในวันนี้ไม่ใช่ของง่ายสำหรับพี่น้อยครับ กับโจทย์ที่ท้าทายความเหมือน แถมสียังต้องสดใสตามสไตล์ของน้อยสยามมิตร ส่วนจะไหวไม่ไหวยังไง เดี๋ยวได้รู้กันครับ ไม่ทันไร พี่น้อยก็จัดแจงฉาบความสะอาดให้กระบอกสักอีกอัน ด้วยถุงคลุมสีฟ้า ตามด้วยการเลือกเฉดสีให้เข้ากับภาพต้นฉบับ เสร็จสับก็เทสีที่เลือกสรรไว้ครับ โปรดจำหน้าโล่งๆขาวๆตรงกลางนี้ไว้นะครับ เพราะมันจะถูกเปลี่ยนให้เป็นหน้าของตัวละครในพงศาวดารจีน แล้วพี่น้อยก็ลงมือร่างสแกนบนใบหน้า เพื่อกำหนดขอบเขตของชิ้นงาน จากนั้นจิตรกรเอกผู้นี้ก็บรรจงใช้ปลายเข็มเนรมิตทรงผมทีละเส้นทีละเส้น เงยหน้ามาอีกที พี่แกก็เก็บรายละเอียดของสีผมซะแล้วครับ ไล่เรียงลงมาที่คิ้ว ดวงตา พลางวกกลับไปเก็บรายละเอียดสีบนหน้าผากเพื่อเติมเต็มความเนียน ผ่านไปหนึ่งชั่วโมง จมูกก็เคลื่อนตัวออกมาอย่างที่เห็นครับ ในที่สุดหนวดและเคราก็พาเหรดกันมาครบครัน พี่น้อยขอซับรอยสักด้วยน้ำสบู่เพื่อทำความสะอาดสักนิดครับ แม่เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วล่ะครับคุณผู้ชม ถึงนาทีนี้กระบอกสักของพี่น้อยก็ยังเดินหน้าสักสักสัก แล้วก็สักต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง ทั้งการแรงเงาแก้มซ้าย พลางหันกลับไปที่แก้มขวา เพื่อทำให้เกิดมิติของภาพ ทันใดนั่นเองพี่น้อยก็ฉายแววอัจฉริยะที่น้อยคนนักนะครับจะทำได้แบบเขา ด้วยการผสมสีที่กระบอกสักทีเดียวสามสีรวดแบบไม่ต้องพึ่งพาแป้นผสมสีซะอย่างนั้นแถมสีที่ผสมยังออกมาแม่นเป๊ะจนน่าใจหายไม่เชื่อก็ดูจากสีสันที่ทำให้เกิดมิติบนใบหน้าสิครับ เรียกว่ารวดเร็วแม่นยำสมกับเป็นมือหนึ่งว้าวว้าวว้าว เห็นว่างๆอยู่แป๊บเดียวก็เปลี่ยนเป็นปากซะแล้วครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดก็ไม่มีตกหล่นครับเพราะระหว่างที่เติมปากก็ยังสลับไปเก็บรายละเอียดบนใบหน้าเพื่อเพิ่มเติมความรวดเร็วในการทำงานครับ พี่น้อยไม่รอช้าจัดแจงเติมสีที่ปาก แต่ความยากอยู่ที่การคุมโทนสีไม่ให้สีของปากเด่นกว่าโทนสีที่แก้มครับแล้วก็จัดได้ตามนั้นเดะ แล้วพี่น้อยก็ไล่เก็บรายละเอียดสีที่เหลือจนเนียนกิ๊กครับ เหมือนไม่เหมือนไม่รู้รู้แต่ว่าผมมองไม่ออกครับว่าฝั่งไหนเป็นต้นฉบับกันแน่ เนิน ยังครับยังไม่จบพี่น้อยยังต้องแต่งแต้มรายละเอียดสุดท้ายเพื่อทำให้ชิ้นงานของเขาเป็น realistic ที่สมบูรณ์แบบ ว่าแต่มันคืออะไรกันล่ะครับคุณพี่
ดวงตาฮะดวงตา เพราะดวงตานี้ก็จะสื่อถึงความ ความเป็นจริง สื่อถึงความรู้สึกของตัวละครที่เรากำลังสักอยู่ว่ามีชีวิตชีวาแค่ไหนนั่นคือออกมาออกมาจากดวงตาที่เราสักลงไปฮะดังนั้นก็ต้องมีความรู้พอสมสมควรเรื่องเรื่องการสักดวงตา
เรียกว่าเก็บทุกรายละเอียดบนใบหน้าได้อย่างหมดจดครับ และไม่ใช่แค่ดวงตาของรอยสักเท่านั้นนะครับ ที่บ่งบอกถึงความมีชีวิต ดวงตาที่เชื่อมั่นในตัวเองของช่างสัก ก็ทำให้เราเชื่อว่า เขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
Yeah. How do you feel for tattoo?
Apart from some pain, I'm really happy. They, um, I've always wanted a realistic piece like this, and the detail's amazing. So, okay.
มีงานอยู่หนึ่งชิ้นนะฮะที่หวังว่าก่อนจะปิดฉากอาชีพช่างสักก็คือสักหนังฟิล์มนัวเป็นหนังยุคปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะฮะเป็นงานชิ้นที่ละเอียดและเป็นงานสีนี่จะเป็นชิ้น masterpiece สำหรับชีวิตช่างของผมที่ว่าไม่น่าจะมีอะไรที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านี้ละ
รางวัลมากมายที่เรียงรายอยู่เต็มร้าน คงบอกเล่าความเจ๋งของช่างสักไทย ได้ฉายไล่กว่าคำอวดอ้างเป็นไหนๆแต่เหนือสิ่งอื่นใดนั้น ชายผู้นี้คือความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาติ ที่อาจหาญประกาศให้โลกได้รับรู้ว่า ช่างสักไทยก็เป็นเอกอุไม่แพ้ใคร กับอีกหนึ่งความเจ๋ง ที่ต้องรีบจัดขึ้นทำเนียบกระบี่มือหนึ่ง น้อยสยามมิสตรี กระบี่มือหนึ่ง